สวยเสียจริงแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอ สวยอะไรอย่างนี้ พี่นอนถึงกับละเมอ ขอแม่กลมตาแม่คมจริงนะเออเธอจ้าเธอเธอมีคู่หรือยัง แจ่มอะไรอย่างนี้พี่มองเสียจนเลียวหลัง เมื่อเวลาน้องเดินสะโพกสายคล้ายกับดาวหนังรถบนถนนแทบจะชนกันพังจราจรตาค้างจะลืมเปิดไฟแดง สวยเสียจริงหน้ามนพี่ตามเสียจนเหนื่อยแรง
พี่น้องครับ วังหัน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหานนะครับ เพิ่นมา ซ่อมหลอดไฟให้มันบ่ติดนะครับ อยู่ถนน เลาะหน้าบ้านอาจารย์คมนี่ละ ติดแล้วบัดที่นี่มันมืดครับยามมื้อแลงนะครับ บัดที่ก็สิแจ้งเด้บัดที่นี่ มาพี่น้องบัดที่นี่มากินข้าวง่ายกันครับ มื้อนี้คือว่าสิกินแซ่บอยู่ดอก กับหยังก็สิแซ่บเพราะว่ามันไข่ซ่วงไหมนะครับ ไข่ซ่วงไหม มื้อวานนี่ไปส่งน้องไม้ดาวิกานะครับ <laughs> แก้วครับแก้วพี่น้อง อันนี้ เป็นน้ำ ทั่วหกสีเพิ่นครับแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดขายเดี๋ยวนี้ ถุงละห้าบาท ถุงละห้าบาทครับพี่น้อง พอกินของเพิ่นนี่ดอกนะครับ ดีแล้ว หูจะหารายได้พิเศษ ขายดีของเพิ่นนี่ตัวล่ะบ่ได้อยากได้อยากกินก็สั่งน้ำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อครับ ทั่ว หกสีเพิ่นนะ อีหยังแน่บุ สูตรของเพิ่นนั่นล่ะครับแต่ว่าเพิ่นว่าสิให้ข่อยบอกว่า โอ้ยขี้คร้าน บ่ต้องมาบอกดอก เพิ่นกินแซ่บเพิ่นสิซื้อรถดอก คล้ายๆน้ำเต้าหู้นะพี่น้องครับแต่มีถั่วเหลืองถั่วหยังประมาณนี้ล่ะ อันนี้มันแจ่วสงสัยเพิ่นสิหนึ่งปลาแล้วครับ หนึ่งปลา นึ่งปลานะครับ บักฟักผักนะครับ แล้วกะ แครอท บ่โอ้ยมันก็ยังบ่ลืมแครอทอยู่พี่น้องเลย อันนี้มันผักอย่างแน่น ดอกแค่นะครับดอกแค่ นี่ผักอย่าง ผักขา ปลานิลครับพี่น้องปลานิล ปลานิล อืม ปลานิล แล้วกะ หัวใจก็คือ หนึ่งหัวปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง สมัยก่อน พอเขาพอเป็นหนึ่งให้กินครับคนสิ ยัดใส่เข้าไปในปากครับ ตำกระเทียมมักเกลือใส่ผงชูรสเข้าไปครับเหยียบเข้มๆครับดูดกินได้ฮอดแผงมันเป็นแล้วพี่น้องครับ อืม แก้มมันจังสันจังสี่กินได้หมดนะครับ อันนี้ปลาคอมีไข่พร้อม มาพี่น้องครับมากินของกัน มื้อวานนี่กะ ตลาดนัดบ้านม่วง อาจารย์คมก็เลย ไปซื้อ ปลานิลมาครับ ไปซื้อปลานิลมา บอกให้เข้าเจ้าคั่วให้หมู่หนึ่ง แล้วกะ เอาไปไว้อยู่ สระ น้ำกลางบ้าน กลุ่มหนึ่งครับ นี่ละ สระกลางบ้านครับ วานไว้นี่ละพี่น้อง อืม ปลานิลธรรมดาเขาบ่มาเลี้ยงอยู่อ่างดอกครับแต่ว่าปล่อยไว้ ซื่อๆครับปล่อยไว้เพื่อความสวยงามนะครับ แม่บ้านเพิ่น เอา พืช จำลองหนีหมดแล้วมันจีคานท้ายน้ำพะนะย่างขี้ไล่ได้ท้ายน้ำ เดือนละเที่ยงยังไข่อยู่ หันเอาพืชจำลอง มาใส่พวกผักบุ้งพวก จอบพวกแหนมาใส่ บ่พอสามมือเปลี่ยนน้ำออกครับปล่อยมัน ปล่อยออกเร็วแล้วน้ำครับแต่ว่าบัดยามเปิดใส่นี่ที <laughs> มันยากน้อยหนึ่งครับพี่น้อง มามากินมากินของกันครับอืม บ่เป็นหยังดอกคลิปมื้อนี้ ง่ายๆนี่ละ
แต่มันเหลือแต่กลางเนาะจงไว้ให้กิน กินข้าวกินแน่
เพิ่นมาแต่ขายนมครับพี่น้อง มากินปลาร้ามี ไปกินไหม จงไว้ยุ่นเออไปขอกันกินเออ พี่น้องครับ บ่ได้แกล้งแม่บ้านครับแต่ว่าเป็นการ ถ่ายทอดให้พี่น้องเห็น ประเพณีของ คนไทยสมัยก่อนนะครับเพิ่นบอกว่า ยามกินข้าวผัวแพงกินก่อน เหลือแต่กลางนางน้องคอยกินครับนี่คือ ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกมันสิเป็นซี่ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้มันบ่เป็นซี่ดอกครับ ซุมื้อนี้มัน <laughs> สิแตกเอี่ยมแล้วครับจงตะกร้างไว้ผัวครับ <laughs> คนเป็นจังซั่น พอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับม่วนๆครับคลิปนี้ครับ